วันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 13 นาฬิกา ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 4 มอบหมายให้นายพิภพไทยแท้ ช่างสำรวจช3 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ส่วนบริหารเครื่องจักรกล ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ก่อสร้างทำนบดินหัวงาน และอาคารประกอบ โครงการอ่างเก็บน้ำคลองขุนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อร่วมวางแผนการดำเนินงานก่อสร้าง ณ พื้นที่ก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำคลองขุนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร โครงการอ่างเก็บน้ำคลองขลุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร แผนงานก่อสร้างปีงบประมาณ พุทธศักราช 2569 ถึง พุทธศักราช 2573 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จะมีความจุที่ระดับเก็บกัก 15.56 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์ 28,000 ไร่ เป็นแหล่งน้ำสำหรับพื้นที่ทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคของราษฎรในพื้นที่ วันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9:30 น.นายกลินน้อยไพโรจน์ ผู้อำนวยการส่วนงบประมาณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 4 พร้อมด้วยนางสาวกนกวรรณ นกล่อน ผู้อำนวยการส่วนงบประมาณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 3 สำนักงบประมาณและคณะ ลงพื้นที่ตรวจราชการงานพัฒนาแหล่งน้ำและบริหารจัดการน้ำชลประทานในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ณ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเฮี้ย จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายเจษฎา โทนศิริกุล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 10 นายยุพราชเขียวประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเพชรบูรณ์ นายธนพัฒน์ อ้นพุ่งสุภธร ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรม กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รายงานความก้าวหน้าและรายละเอียดการดำเนินโครงการ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเฮี้ย ตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านเนิน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 สามารถเก็บกักน้ำได้ 5.40 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์ 4,500 ไร่ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างงานป้องกันลาดไหลเขาบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเฮี้ย มีแผนงานก่อสร้าง 2 ปี พุทธศักราช 2568 ถึง พุทธศักราช 2569 แล้วจะได้ส่งมอบงานให้กับโครงการชลประทานเพชรบูรณ์ เพื่อบริหารจัดการน้ำต่อไป